กินนะลูกไม่ยืนขาสั่นงั้นแหละกินซะ มากินลูกมานะ อันนี้มากินซะลูกอ่ะ กินเยอะๆลูกจะได้มีแรงลูกอ่ะ กินซะ ดูขาเด้อขาสั่น เป็นบางที เหมือนเขายืนเขาไม่มีแรงจะยืนมั้ง แต่ก็ลุกกินนมกินอะไรได้อยู่ แต่ดูขาเด้อขาสั่น นอนเถอะลูกมานอนนอน นอน นอนลูก นอนนอนซะ นอนนอนเก่งลูกเก่ง แข็งเก่งแข็งมองกล้องลูกมองกล้องลูก แข็งลูก ไหนหวัดดีพ่อยัง ขอบคุณยังขอบคุณข้างนี้ด้วยลูก ข้างนี้ด้วยข้างนี้โอ้ยไม่มีแรง นอนซะลูกนอนซะ น่าจะฟื้นแล้วแหละ นั่นแหละ แต่ก็ต้องดูกันไปอีกสักระยะหนึ่งแหละเด้อ ถ่ายมาให้ดูแค่นี้แหละ